ก็เดินตามวัวไปข้างล่างนู้นนะครับ ก็มาสุดตากับต้นไม้ต้นนี้นะครับ ซึ่งลักษณะ กับคล้ายกับที่เขาเรียกว่า ไม้ช่องประตูผี หรือถ้าจะเรียก ให้ดีนิดนึงก็คือไม้ช่องประตูเงินประตูทองครับ ซึ่งเป็น ไม้มงคลนะครับ ซึ่งดึงดูดพวก โชคลาภเงินทอง ดูดสิ่งดีๆพลังงานด้านบวกนะครับ ป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้ในตามความเชื่อนะครับ ก็แต่จริงๆแล้วอ่ะ คือ ถ้าเป็นผมผมก็คิดว่าว่าน่าจะใช่นะครับ เพราะแต่แต่ทีนี้จริงๆแล้วถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆแล้วคือ จุด ที่สัมผัสตรงเนี้ย มันต้องเชื่อมแบบว่า ต่อเป็นเนื้อเดียวกับ ลำต้นนี้ ก็คือแบบว่าแต่อันเนี้ยคือ ลักษณะแค่เป็นกิ่ง กิ่งของกิ่งนี้ ขึ้นไป พาดทับกับลำลำต้นนี้เฉยๆแต่มันก็ก่อให้เกิดรูปทรงของ เหมือนกับเป็นเหมือนที่เขาเรียกว่าช่องประตูผีหรือช่องประตูเงินประตูทอง ในความรู้สึกของผมนะครับแต่แต่จริงๆแล้วถ้าจะให้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆก็คือ กิ่งกิ่งเนี้ยที่ คดเคี้ยวออกไปทางเนี้ยคือ ต้องเป็นเนื้อเดียวอยู่กับลำต้น เอ่อ ต้นต้นนี้ แต่ทีเนี้ยคือกิ่งนี้แค่คือพาดไปทับปุ๊บทำให้เกิดเป็นแบบเหมือนช่อง ช่องประตูเงินประตูทองครับ ถือว่าเป็นพลังการดึงดูดพลังงานด้านบวกในท้องท้องนาที่ดีมากเลยนะครับ กับ อันนี้ก็ เดินเดินไปก็ไปเจอเหมือน ประติมากรรม ผมเรียกว่าประติมากรรมแห่งท้องนานะครับ เป็น เหมือนกับ ลักษณะนี้อันนี้จะเป็นเหมือนกับตอไม้ต้นต้นไม้ใหญ่ที่เขาตัดขาดทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วเขาก็เผาเพื่อไม่ให้โตขึ้นมาอีกหรือหรือยังไงเนี่ยแหละครับ ก็แต่ผมมองดู <laughs> ถ้ามีเราเอาพวกลูกหมูอะไรมาขัดเจียนะก็จะเป็นที่นั่งกลางท้องนาจะที่ ดูคลาสสิกมากเลย แบบว่าเป็นที่นั่ง พัก อะไรเงี้ยกลางท้องนาได้ดีมากเลยเป็นแบบ เฟอร์นิเจอร์งานไม้ ที่ เป็นไม้ที่แท้จริงของแท้ ก็ อันนี้คลิป น่าจะทำเป็นคลิปยาวนะครับ ก็นำเสนอ เรื่องนี้นะครับที่พบปะในท้องทุ่งนาในวันนี้ นะต้นประตูเงินประตูทอง ดึงดูดพลังงาน ของนาผืนนี้ครับ ด้านที่ดี อากาศผิวไหวลมพัดมาแล้วนะครับ ช่วงสายๆนี้สิบโมงกว่า ท่ามกลางสายแดดแสงแดดที่กำลังเปรี้ยง แต่ก็เป็นแดดที่ดูแล้วอบอุ่น ฟังเสียงลมสิครับ โอ้โห แบบ อยากให้พัดอย่างนี้ทั้งวันเลย เย็น สองสามวันมานี่คือ ท่านลมนี่เงียบมาก นิ่ง นี่ก็กลับถึงจุด นั่งมองเฝ้าวัวแล้วนะครับ นั่งมอง การเคลื่อนไหวของวัว